ตื่นเช้ามาเนี่ยจะสดชื่นมากๆ ผิวพรรณก็ดูแบบมีออร่า เพราะว่าเวลาเราทานไปแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังค่ะทำให้แบบว่าเวลาเราแบบพักผ่อนน้อยเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ในนี้ก็จะมีส่วนผสมของพวกผลไม้ด้วยเช่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วิตามินซีอะค่ะ แล้วก็ตัวอบเชยนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องระบบไหลเวียนโลหิตด้วยถ้าหากเลือดของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
flow ดี ก็จะช่วยให้อ่าผิวพรรณเต่งตึงเปล่งปลั่งด้วยอะค่ะเพราะว่าคอลลาเจนถ้าหากจะทำให้มีประสิทธิภาพดีที่สุดก็คือต้องทานควบคู่กับตัววิตามินซีอะค่ะค่ะสำหรับคอลลาเจนของเรานะคะก็อ่าจะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์ค่ะ
อืม อืม อืม
ซึ่งจะมีโมเลกุลเล็ก แล้วก็สามารถอ่าดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เลย และอีกอย่างนะคะก็จะช่วยกระตุ้นอ่าการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินใต้ผิวหนังด้วยมากกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง
ค่ะ
สาม เท่าเลยนะคะ แล้วของเราเนี่ยที่สำคัญก็คืออาไม่มีส่วนผสมของแป้งด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่วิธีการทานนะคะจะง่ายมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือว่าจะทานตอนเช้า
อืม
อืม
ค่ะ แล้วก็ถ้าจะให้ดีที่สุดคือเป็นตอนท้องว่างเลยนะคะผสมกับน้ำ
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ
อืมอืมอ
ค่ะค่ะนี่เลยื
ค่ะ
ม
เห็นเขาเมาส์กันว่าทานง่ายยังไงคะ
ทานง่ายค่ะ ก็คือว่ามันไม่มีกลิ่นคาวเลยอะค่ะ
ค่ะ อื
อืม
ค่ะ
ม
หอมค่ะ
หอมมาก
หอม
ค่ะ
จะหอมมาก
ค่ะแล้วก็สดชื่นสามารถผสมกับโซดาได้
อื
เติมน้ำแข็งไปนิดนึงสดชื่นเลยค่ะ
ม ค่ะ
ระหว่างวันนี้นะคะ มีอย.รับรองทุกอย่างเลยนะคะ
อืม
สามารถตรวจสอบสารอันตรายก่อนได้เลยก่อนทานนะคะแล้วค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถเข้าไปดูทางเพจ หรือว่าสั่งซื้อกับตัวแทนจัดจำหน่ายได้ทั่วประเทศได้เลยนะคะ จากราคาปกติเนี่ย เก้าร้อยห้าสิบ บาท จะมีอยู่ สิบ ซองนะคะ ถ้าสั่งซื้อตอนนี้นะคะ ลดราคาเหลือเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สองกล่องเหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ สาม กล่องก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะคะ เก็บเงินปลายทางฟรีค่ะ
วันนี้ เน
ทุกออเดอร์เลยนะคะ
่ สบายใจอีกต่อหนึ่งเลยวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะคะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเลย